ครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม FIFA Online 3เหมือนเดิมนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เรามาต่อกันในตอนที่ 5 กันเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ลุยกันเลยครับ มาเซโลให้กับอีโกอินครับ มาที่โอซิลคืนกับคินดิล่าอีกครั้งครับผม มาที่ฟิซินโยครับให้กับโรนัลโดยังต่อกันอยู่ครับแหมมาดริดไม่ยอมจริงๆครับไหลกับอีโกอินลูกนี้แล้วอีโกอินล็อกยิงลูกนี้โอ้โห งดงามครับผม แม่ได้ลูกเตะมุมนะครับ แม่ชิซินโยแย่งบอลได้ครับจังหวะนี้มาไหลกับโอซิลคืนกับซิซินโยอีกครั้งซินโยเลี้ยงอยู่ล็อกให้กับโอซิลครับคืนกับเคนดิล่าเคนดิล่าให้กับซิซินโยอีกครั้งหนึ่งครับผมซินโยพยายามเลี้ยงไปต่อไปครับผม มาที่โอซิลโอซิลล็อกลูกนี้แล้วปั่นโอ้โห ไม่สุดโอซิลครับผมแม่ลูกนี้ทำได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลยนะฮะเป็นลูกยิงที่ ถือว่าไกลในระดับครึ่งเกือบครึ่งสนามเลยทีเดียวนะครับ ถ้าดีใจยอมโดนทับเลยครับ เบลียหลุดมาฝั่งซ้ายจังหวะนี้ผมให้กับอีกัวอินครับอีกัวอินพยายามล็อกและหนีได้ครับจังหวะนี้อีกัวอินไหลกับโอซิลคืนให้กับฟานิตลอยแล้วคืนให้กับโรนัลโดยิงลูกนี้โอ้โหเกือบครับผม แม่ ถามว่าทำได้ดีครับแหมแล้วกองหลังเขาลนเลยทีเดียวลนหรือว่าเคลียร์ไม่แน่ใจนะฮะ ลูฟานิตลอยครับผมมาให้กับคริสเตียโนโรนัลโดพยายามยึกยักยึกยักหนีกองหลังอยู่ผ่านไปได้ครับผมแม่ก็ยังไปต่อได้ครับแต่โอซิลกับบอลได้จังหวะนี้แล้วโรนัลโดยิงเลยลูกนี้โอ้โหเสียบคานเข้าไปเลยครับผมแม่ขออภัยครับเสียบโคนเสาเข้าไปเลยฮะโอ้โหแล้วท่าดีใจแกนี่อุ้มลูกเลยครับ แหมแล้วอินโดนเสียบลูกนี้โอ้โห แม่การได้เป่าฟรีคิกเลยฮะ มาดูฟรีคิกลูกนี้กันดีกว่าครับผมไม่ดีนานแล้วโรนัลโดเลย มีอะไรน่าลุ้นหรือเปล่า เล็งดีๆตรงนี้แหละตรงโกนี่แหละเอาแล้วยิงไปเลยลูกนี้ โอ้ยโดนเลยเอาหมดเวลาครับผมไปดูเกมต่อไปกันเลยนะครับ ตลอยผมให้กับโทนี่โครสจังหวะนี้มาที่โรนัลโดคืนกับกากา fake shot หนึ่งทีแล้วยิงโอ้โหไม่ใช่ fake shot นะฮะเป็นท่า chop นะผม ท่าโรนัลโด chop นะฮะต้องขออภัยด้วยครับผม แต่ก็ไม่ได้ลุ้นอะไร โรนัลโดได้บอลมันกราบขวาจังหวะนี้เปิดเข้ามาก็ไม่ได้ลุ้นอะไรครับผมแหม เปิดติดกองหลังนั่นเองนะฮะโรโตคาร์ลอสเปิดเข้ามาลึกๆหน่อยโกทำไงปัดออกมาลูกนี้โรนัลโดได้ซ้ำหรือเปล่าลูกนี้ยิงเข้าไปโอ้โหติดกองหลังครับผม แหม แล้วก็เสียบอลไปตามนั้นนะฮะ แหมเสียบอลจังหวะนี้ให้กับโรนัลโดโรนัลโดวิ่งเร็วชิบหายเลยซิซินโยพยายามวิ่งเบียดอยู่แต่ลูกนี้โอ้โห โรนัลโดชนะผม แหมน่าเสียดายนะโอ้โหมาดริดโดนนำก่อนเลยครับผมพระเจ้าแล้วฮะทีนี้ มีสิทธิ์แพ้นะฮะมาดริด เนสตากอดย่อเยอะอีก โรนโดมาจังหวะนี้มาเข้ากลางมาอะไรกับฟิตลอยกาก้าโอ้โหไม่ยิงหลักกาก้าโอ้โหเหมือนจะลั่นนะลูกนี้ ฟิตลอยรีบเลยรีบเลยโอ้โหโค้ชเปิดไม่ได้อีก จังหวะนี้แหมเสียนกหวีดซ้อนกันอีกครับผมกรรมการเลยสงสัย มีกรรมการ2คนใน1นกหวีดนะฮะ แหมสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีครับ